แห่แสดงความยินดี เมย์ พิชญ์นาฏสวยสมตำแหน่งสะใภ้หมื่นล้าน เป็นเจ้าสาวป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏสาขากร ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้แจ้งข่าวดีว่า พร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่กับแฟนหนุ่มปิ๊กอัครวัฒน์คงศิริการ หลังรู้จักกันมานาน 7 ปี และคบกันในฐานะแฟนมา 3 ปีกว่า และวันนี้ 16 ธันวาคม เป็นวันสำคัญของสาวเมย์ พิชญ์นาฏและไฮโซปิ๊กอัครวัฒน์ที่ควงกันเข้าพิธีแต่งงานยังมีพี่น้องในวงการบันเทิง และมีผู้ใหญ่ที่เคารพร่วมเป็นสักขีพยาน และยังมีช่างแต่งหน้ามือทองน้องฉัตรที่เนรมิตความสวยสาวเมย์และยังได้โพสต์ภาพเจ้าสาวเมย์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดน้องฉัตรพร้อมระบุข้อความว่าขอแสดงความยินดีกับคุณเมย์พิชญ์นาฏเจ้าสาวคนสวยแอดเมย์พิชชี่แต่งหน้าแฮชแท็กน้องฉัตร Makeup Thailand และยังมีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีขอขอบคุณภาพจากแอดน้องฉัตรและแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ